คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก โมโต จีพี ต่อเนื่องในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้า ปี โดยมีกรอบวงเงินงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขันจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดหก ล้านบาท เนื่องจากปัจจุบันการแข่งขันรายการดังกล่าวมีผู้ติดตามการแข่งขันกว่า แปดร้อย ล้านคน หรือจาก สองร้อยเจ็ด ประเทศทั่วโลกโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน นับว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพด้านการจัดการแข่งขันกีฬาของประเทศไทยสู่สายตาประชาคมโลก และแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางด้านกีฬาในภูมิภาคอาเซียน ทั้งนี้การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจะจัดขึ้นต่อเนื่อง ห้า ปีในเดือนมีนาคมของทุกปี ซึ่งประเทศไทยจะเป็นสนามแรกของฤดูกาลและจัดการแข่งขันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ใน สาม รุ่นได้แก่ โมโต จีพี โมโต ทู และ โมโต ทรี คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า เจ็ดสิบหก คน มีผู้เข้าชมไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านห้าหมื่น คน ทั้งนี้สำนักงบประมาณเห็นชอบในหลักการ แต่ให้การกีฬาแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่ต้องใช้ในการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันพิจารณาความพร้อมด้านต่างๆ วิธีการสร้างรายได้และมูลค่าเพิ่มจากการลงทุนเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จัดทำแผนบริหารความเสี่ยงในกรณีเงินรายได้จากการบริหารสิทธิประโยชน์การแข่งขันและเงินสนับสนุนจากภาคเอกชนไม่เป็นไปตามเป้าหมายรวมถึงผลกระทบในทางลบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการแข่งขันและเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบอีกครั้งครับ